แล้วก็เต้น มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดหยังกินติ วันนี้ข้อยจะทำกับข้าวคือหยังวะ ซุปมะเขืออีกแล้ว มื้อนี้ข้อยสิซุปมะเขือแดก ซุปมะเขือแดกเหมือนเดิม เขือก็เหี่ยวๆ ซะล่ะ เขือสองสามหน่วยนะ เอา มะเขือ มันเหี่ยวก็มี มะเขือก็นี่ มันเหี่ยวเอาใส่อยู่อันนั้นวะ มันเหี่ยวซะแล้วเว้ย เหี่ยวไว้มันผู้สาวเฒ่า <laughs> เหี่ยวแล้วผู้สาวเฒ่า <laughs> บ่ล่ะ ใส่โลดเว้ย ยังว่า ไปล้างแล้วนะ เรียบร้อย บ่ต้องใส่เลย เหี่ยว แล้วมันสาวเฒ่าเลยเว้ย ตีเข้าไป สาวเฒ่า จักสาวเฒ่าอยู่ เอาอยู่บ่สาวเฒ่าเจ้า ไปเอานี่ ข่อยเอาสาวอ้อๆ ข่อยเอาแต่สาวอ้อๆ สาวเฒ่าไม่เอา ใส่ปลาทูตัวหนึ่ง เอาแต่สาวอ้อๆ ใส่ถุงมือ เอาถุงมือมาอยู่ลืม ใส่ถุงมือไว้ Safety first. Safety first. ปลอดภัยไว้ก่อน เชื้อโรคมันเยอะเด้ ทุกมื้อนี้เชื้อโรคหลายเด้อ ดีเด้อครับเด้อ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ ทำกับข้าวต้องใส่ถุงมือนำ เชื้อโรคมันเยอะ ใครบ่ใส่ถุงมือนี่ ไม่ได้เชื้อโรค ไอ้กระท้องไผท้องมันหรอวะ <laughs> ปากใครปากมัน ชีวิตไผชีวิตมัน มันห้ามกันไม่ได้ ไปวุ่นวายกับเจ้าหลาย กับเจ้าหลาย บ่ดีเด้ เขาเจ้าสิด่าหมาสีแม่เจ๊กเอา <laughs> อย่าไปวุ่นวายดีกว่า อยู่เฉยๆ ไว้ดีที่สุด อย่าบ่มักวุ่นวาย นี่ โอเค ใส่ถุงมือมันยังแน่นอน ใส่ถุงมือยังแน่นอน วันนี้ซุปมะเขือแดก แต่ข้อยเฮ็ดกับข้าวมา สบายมันสามเทื่อเด้ เทื่อที่สามนี่บั่งใดนี่ บามือ ว่านบามือกินแดก ซุปมะเขืออีกแล้ว บางอันสี่ห้ามื้อข้อยก็ซุปมะเขือนี่แหละ มื้อนี้ก็สิซุปมะเขืออีกแล้ว มะเขือเหี่ยว <laughs> ซุปมะเขือเหี่ยว ห้าหกหน่วย เพราะอันเฮา มื้อนี้นี่แหละ แดกนี่แหละเฮา กินข้าวแล้วจึงไปหากากบาทให้เขาเจ้า บ่ได้ เงินก็บ่ได้เอามาแจก ไม่แจกเลยบ่ สิ่งเนาะ จักว่าสิได้จัก 100 200 ได้แม่น เอาลงไปซ้ำ บ่แน่เด้ว่าถ้ายังเวลายังเหลืออยู่ พู้นแหล้ว อยู่แจกอยู่อันอยู่ กากบาท